วัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ตอนนี้เรามาอัดฟางให้ลูกค้านะคะทุกคน ล่าสุด ฝนตก ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก เมื่อกี้มันตกไปแล้วแล้วมันก็หยุดนะคะ เม็ดน้อย ตอนนี้มันเป็นเม็ดใหญ่เดียวนะคะ ทุกคนนะ ฝนตก <laughs> ลูกค้าคนไหนที่จองคิวไว้นะคะ กรุณา ต้องทำใจนะคะ พี่น้อง ทำไปซ่อมไปนะคะ อัดไปซ่อมไปเบิ่งเจ้า เรามีช่างประจำตัวนะคะ เห็นปะ พุงออก <laughs> ช่างนกคุมงานเองนะคะ วันนี้เนื่องจากว่า ตอนเช้ามันไม่เป็นอะไรนะคะทุกคน ตอนบ่ายมันเริ่มงอแงเลย บ่ายปุ๊บมันงอแงเลย มัดปุ๊บมันก็แตก มัดมันมัดสั้นมัดยังไงไม่รู้ของมันนะคะ ไปกับว่าแม่นสร้างคือกันล่ะ ตอนนี้ อัดกลางสายฝนนะคะ อัดกลางสายฝนนะคะ พี่น้อง ฝนก็เริ่มเม็ดใหญ่แล้วค่ะ เป็นละอองละอองเม็ดใหญ่เริ่มลงมาแล้วนะคะ แต่ถามว่ามันอัดได้ไหม มันก็อัดได้นะคะ มันยังไม่ได้ฟางมันยังไม่ได้ชื้นเนาะ อัดด้วยแตกด้วยนะคะ เก็บกันไปค่ะ คือนานี้กะว่าจะเอาให้เสร็จ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า เพราะว่าคุณฝนมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าสามีข่อยได้กินข้าวเที่ยงบ่ เราไปสอบถามนะคะ ว่าการ เครื่องอัดฟางเป็นยังไงนะคะ บอกว่าปีนี้เราอัดก้อนละ 12 บาทนะคะ มีคนติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเรา อัดถูกนะคะ ต้นทุนแพง แต่อัดฟางถูกนะคะ อย่าตกใจช่างนะคะ เนื่องจากว่ามอมแมม รีวิวผมนะคะ โอ้ กลัวติดมากเลย ดูดิ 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 โอ้ ย่าน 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 แนวนี้ข่อยละย่าน เป็นยังไงคะช่างถึงต้องมาคุม รถอัดฟาง ช่างบอกว่าข่อยก็ปวดสมองแหละ จูนแล้วจูนอีกว่าซั่น ประกอบรถเกี่ยว ประกอบรถอันนั้นกับบ่ทันแล้วนะคะ กินข้าวเที่ยงยังนี่ ติดติดมันสิติด โอ้โอ้ไปเลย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  อันตราย เบิ่งล้อจาก บ่มีดินตอนนี้ดินโอบมันแล้ว ฟางมันแห้งแต่ดินมันยังเปียกอยู่นะเนี่ยมันไม่หมุนแล้วอ่ะ เออ ไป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  ไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวมันติดโอ้ ก็ยกพ่อยกยกพ่อยก หน้าติดห้วยด้วยนะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ต้องมาเฝ้าต้องได้มาเฝ้าหน้าถึงสิพอใจ งอแงนะคะ บ่ตอนเช้ากับตอนแรกส่วนมากจะเป็นตอนบ่ายนะคะกินข้าวเที่ยงแล้วนี่ หยุดเครื่องปุ๊บเป็นเลย แต่เช้าไม่เป็นอะไรพอเวลา กินข้าวเสร็จอะ มาปุ๊บเป็นเลย งอแง แตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวช่างก็ขึ้นนะคะ กระโดดขึ้นข้างหลัง มือข้างหนึ่งกำมัน กุญแจไว้ตลอดนะคะ ดูมันแตกนะทุกคน แตกอีกแล้ว น็อต safety นะคะ โมเลข้างหน้าขาด
ผูกยาว
มันผูกยาวหรือผูกสั้นนี่
ยาวแล้วนี่ตอนนี้ เชือกมันลื่น
เชือกมันยืด
มันลื่น
มันลื่น เชือกใกล้จะหมดยัง
มันหลุดช่วงนี้
โอ้ก้อนใหม่ยังเลย หื
เปิดดิ
ฝั่งอันนั้นมันใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ เสาซิ่งซ่า กับเคียวกูคู เคียวคู่ พบเจอบ่อยนะ
ใส่เปลี่ยนใส่เบอร์9
โอ้เราต้องเปลี่ยนไปใช้เบอร์9ประสั้นแต่เราซื้อเบอร์8มาตั้ง2กระสอบเลยนะเมื่อเช้า
พอหรอ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะไปนับก้อนขี้ฟางก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี สวัสดีจ้า บาย